มาใส่ก็ได้
ใส่เครื่อง
ในกล่องมาใส่ก็ได้
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่กะเพราหอมๆ กะเพราบ้านๆ เตรียมไว้แล้ว เข้าเครื่อง ใส่น้ำซุป
ครึ่งหนึ่งแม่
พอได้มีราดข้าวแล้วค่ะ น้ำคลุกคลิกแหน่จักหน่อย
เอาลงเลยจ้ะ
เติมน้ำซุป
อย่าเพิ่งแม่
ใส่ใบกะเพราลงไปสิค่ะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ
เอาถั่วในกล่อง
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินบ่คะ หอมมากๆ เลย เตรียมไว้แล้ว เข้าเครื่อง
เอามาใส่ก็ได้
ใส่เครื่อง
ในกล่องมาใส่ก็ได้
น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลลงไปค่ะ น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆ ค่ะ เตรียมไว้แล้ว เข้าเครื่อง มากินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆ ทุกๆ คน ผัดกะเพราปลาหมึก ขอบคุณที่รับชม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินบ่คะ หอมมากๆ เลย ผัดกะเพราปลาหมึกจ้า หอมๆ อาหารตอนเย็น กะเพราหอมๆ กะเพราบ้านๆ น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆ ค่ะ มากินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆ ทุกๆ คน ผัดกะเพราปลาหมึก ขอบคุณที่รับชม น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆ ค่ะ ใส่น้ำซุป
ครึ่งหนึ่งแม่
พอได้มีราดข้าวแล้วค่ะ น้ำคลุกคลิกแหน่จักหน่อย
เอาลงเลยจ้ะ
<laughs> ใส่พริกลงไปผัดพริกกระเทียมตำลงไปผัดให้หอมค่ะเพื่อนๆ หอมหอมค่ะเพื่อนๆผัดให้หอมเลยค่ะ
เอาถั่วในกล่อง ใส่ก็ได้
ใส่ปลาหมึกค่ะ ผัดกะเพรา ปลาหมึกจ้า หอมหอม อาหารตอนเย็น เติมน้ำซุป
อย่าพึ่งแม่
ใส่ใบกะเพราลงไป พริกค่ะ หอมหอมค่ะเพื่อน
เอาถั่วในกล่อง
เตรียมไว้แล้ว เข้าเครื่อง ผัดกะเพรา ปลาหมึกจ้า หอมหอม อาหารตอนเย็น ผัดกะเพรา ปลาหมึกจ้า หอมหอม อาหารตอนเย็น มากินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆทุกๆคน ผัดกะเพราปลาหมึก ขอบคุณที่รับชม
ใส่เบอร์
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน่ากินบ่คะ หอมมากๆเลย ใส่พริกลงไปผัดพริกกระเทียมตำลงไปผัดให้หอมค่ะเพื่อนๆ พริกค่ะ พริกค่ะ มากินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆทุกๆคน ผัดกะเพราปลาหมึก ขอบคุณที่รับชม น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ
ใส่ก็ได้
ใส่ปลาหมึกค่ะ
เอามาใส่ก็ได้
ใส่เครื่อง
ในกล่องมาใส่ก็ได้
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลลงไปค่ะ
พอเหรอ พอบอกรับเรื่อง
แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เติมน้ำซุป
อย่าพึ่งแม่
ใส่ใบกะเพราลงไปสิค่ะ มากินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆทุกๆคน ผัดกะเพราปลาหมึก ขอบคุณที่รับชมในน้ำซุป
ครึ่งนึงแม่
พอได้เรียนราดข้าวแล้วค่ะน้ำซุปพริกแน่จักหน่อย
เอาลงเลยจ้ะ
น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ ใบกะเพราหอมๆ กะเพราบ้านๆ เตรียมไว้แล้ว เข้าเครื่อง น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ มากินข้าวแลงนำกันจ้าเพื่อนๆทุกๆคน ผัดกะเพราปลาหมึก ขอบคุณที่รับชม หอมหอมค่ะเพื่อนๆ
เอาครัวใน
เตรียมไว้แล้ว เข้าเครื่อง น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ ใส่พริกลงไปผัด พริกกระเทียมตำลงไปผัดหอมค่ะเพื่อน ใส่พริกลงไปผัด พริกกระเทียมตำลงไปผัดหอมค่ะเพื่อน น่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ คลิปค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกจ้า หอมๆ อาหารตอนเย็น ผัดกะเพราปลาหมึกจ้า หอมๆ อาหารตอนเย็น หอม ค่ะเพื่อน
เอาครัวใน
ๆน่ากินไหมคะ
500 บาทนะ
น่ากินมากเลย หอมมากๆค่ะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆใส่น้ำซุป
เอาครัวใน ครึ่งหนึ่งนะ
ก็ได้เลี่ยนราดข้าวแล้วค่ะน้ำซุปพริกแม่จักหน่อย
เอาลงเลยจ้ะ
ใส่กะเพราหอมๆ
กะเพราบาง
ๆ นี่ค่ะ ใส่พริกลงไปผัด พริกกระเทียมตำลงไปผัดจนหอมค่ะเพื่อนๆ ผัดให้หอมเลยค่ะ
อะไรก็ได้
ใส่ปลาหมึกค่ะ